สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางมาแบ่งปันเนาะจ้าแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย ของวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะ แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินตลอดเลยก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า เอากลับมาเบิ่งผลกันก่อนเนาะผลวันที่ สิบหก ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางผลวันที่ สิบหก นิเคเช้าเนาะจ๊ะนิเคเช้า หนึ่งสองหก กับ สี่หก เนาะ หนึ่งสองหก เด่นวิ่งรูดเฮาบ่มีเนาะจ๊ะแต่มาแตก สาม ตัวในตารางวันเนาะ หนึ่งสองหกเนาะจ๊ะแตก สาม ตัว ในตารางวันเนาะจ๊ะหนึ่งสองหกเนาะ ส่วน สี่หกเนาะจ๊ะสี่หกกับบ่มีก็หลุดไปเนาะ ส่วน สาม ตัวแตกในตารางวันนะจ๊ะ นิเคบายเนาะจ๊ะแปดหนึ่งสองเนาะหนึ่งสองก็มาในตารางวันนะจ๊ะหนึ่งสอง ส่วน สามสอง สามสองเข้าเด่นสามวิ่งรูด ส่วนตัวเจาะเฮากับบ่มีก็หลุดไปเนาะจ้ะหนึ่งสองมาในตารางวันเนาะ ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งนะจ๊ะสายรูดวิ่งมาในรอบบ่ายเนาะสามสองส่วนในตารางวันนี่แตกรอบเช้าหนึ่งสองหกสามตัวเลยนะจ๊ะแล้วก็รอบบ่ายมาหนึ่งสองนะจ๊ะ ยินดีกับพี่น้องที่จับอยู่ในตารางวันนะจ๊ะเนาะเขาเต็มๆนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อของวันที่สิบเจ็ดเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้า เราก็มาเบิ่งแนวทางเนาะวันที่ สิบเจ็ด ให้เด่นที่ ศูนย์ห้า วิ่งรูด ส่วนตารางวัน เก้าหนึ่ง เจ็ดแปด สามารถจับสองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะในรอบวันที่ยี่สิบหกก็แตกสามตัวเนาะในรอบเช้ารอบบ่ายเฮาก็มาสองตัวบนเนาะจ้ะเนาะก็เขาอยู่เนาะจ้ะในตารางวันก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบเนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า ส่วนตัวเน้นก็จะมี ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ห้าสองสองห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เนาะ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางนิเคอิเช้า-บ่ายนะจ๊ะกระจดไว้แคปไว้นะจ๊ะสองตัว อย่าลืมไปกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ๊ะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบก็หยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะจ๊ะตามรอบเช้าบ่มากก็ตามรอบบ่ายเนาะส่วนมากแอดจะเน้นเป็นวิ่งรูดวิ่งรูดเนาะจ๊ะเน้นวิ่งรูดเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าตัวจอเฮาก็เข้ายากแน่ ตัววิ่งรูดเฮาก็อาจจะเข้าง่ายกว่าเนาะจ๊ะเนาะ ส่วนในตารางวันอย่าลืมเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าจับได้เนาะ สองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ๊ะ จดไว้แคปไว้จ้ามักรอบใดก็ตามใดเลยเนาะ นิเคอิเช้า-บ่ายสำหรับพี่น้องท่านใดที่มารับชมแล้วแอดก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆมีโชคมีลาภเนาะจ้าเงินไหลนองทองไหลมาเนาะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ